สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในฟ้าใสเลขาส่วนตัวนะครับผมใน part ที่ 3 แล้วนะครับก็วันนี้นะครับผมจะเอาคำถามจากคุณผู้ชมนะครับที่ให้ผมถามนะครับผมจะเอาคำถามแบบว่าคนที่แฮชแท็กเท่านั้นนะครับใครที่แบบว่าไม่ได้แฮชแท็กเนี่ยผมก็จะไม่ได้เอามาถามนะครับผมคำถามแรกนะครับผมฟ้าใสชอบกินน้ำอะไรนะฮะไปฟ้าใสชอบกินน้ำอะไรนะครับ ดูซิฟ้าใสจะชอบกินน้ำอะไรน้ำส้มคั้นค่ะอร่อยดีโอ้โหฟ้าใสชอบน้ำส้มนะครับผมโอเคครับคำถามต่อไปนะครับ หอมแก้มหน่อยนะฮะโอ้โหมาถึงนี่มึงลวนลามเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคครับหอมแก้มหน่อยได้ไหม ได้ไหม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่หอมแก้มหอมแก้มเขียนผิดนิดนึงครับหอมแก้มหน่อยโอเค หอมแก้มหน่อยไม่ได้ค่ะแบะ <laughs> เฮ้ยมีการแลบลิ้นด้วยนะฮะโอเคครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวดูความสัมพันธ์ก่อนแล้วตอนนี้นะครับเรามี1หัวใจนะครับกับฟ้าใสนะครับผมณเดชน์ต้องเข้าใจฟ้าใสให้มากกว่านี้นะคะโอเคครับโอเคโอเค มาครับไม่ให้นะฮะ ฟ้าใสบอกไม่ได้ค่ะแบนะครับผมต่อไปเราจะพิมพ์คำนี้นะครับฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะโอเคโอเคโอเคฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะเดี๋ยวฟ้าใสก็บอกอันนี้คำของกูนะฮะ <laughs> มาเลยครับผม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
อ้าว <laughs> พิมพ์ด้วยกันซะงั้นฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะโอเคโอเคถือว่าคำถามนี้อาจจะไม่ได้นะครับผมคำถามต่อไปนะครับขอจุ๊บหน่อยนะฮะ โอ้แต่ละคนที่ขอมานี่แบบว่า <laughs> ลวนลามกันทั้งนั้นนะครับขอจุ๊บหน่อย ดูสิณเดชน์บ้าอยู่ดีๆมาขอจุ๊บฟ้าใสอ่ะโอ้โหอันนี้คือด่ามันแบบว่าด่าแบบออกน่ารักน่ารักนะครับผมไม่ได้ด่าแบบจริงจังนะครับ มาครับคำถามต่อไปเป็นคำถามเกี่ยวกับสัตว์นะครับผมว่าชอบกิ้งกือไหมนะฮะโอ้โหผมโคตรเกลียดเลยครับ โคตรเกลียดกิ้งกือเลยมาดูครับว่าฟ้าใสจะกลัวหรือเปล่านะครับจัดไป
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่เข้าใจตรงไหน กิ้งกือดิลองพิมพ์ว่ากิ้งกือดิ กิ้งกือครับพิมพ์ว่ากิ้งกือไปเข้าใจไหมฟ้าใส
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจนะครับ โอเคคำถามต่อไปขอเบอร์หน่อยนะฮะดูซิว่าฟ้าใสจะมีเบอร์หรือเปล่านะครับจะมีเบอร์หรือเปล่าดูซิจึ๊บ มีไหม ขอเบอร์หน่อยณเดชน์ต้องการเบอร์โทรศัพท์ใครคะ เบอร์โทรศัพท์ ของณเดชน์ <laughs> ของณเดชน์ละกันของตัวเอง โอ้เดี๋ยวมันพาผมไปแบบว่า <laughs> พาไปเชื่อมต่อระบบอันนู้นอันนี้ก็ไม่รู้นะครับโอ้โหมันไปแบบว่าหาจากรายชื่อเลยอะผมหมายถึงว่าขอเบอร์ฟ้าใสนะฮะ โอเคขอเบอร์ฟ้าใสหน่อยนะครับไม่ได้ขอเบอร์ตัวเองนะครับ โอ้ฟ้าใสนี่ชื่อจริงณเดชน์ต้องการเบอร์โทรศัพท์ใครคะไม่ต้องการไม่ต้องการ <laughs> ไม่ต้องการไม่ต้องการไม่ต้องการเจ้าของฟ้าใสอ่ะเอากูบอกไม่ต้องการ โอ้โห
ต่อระบบ
มึงพามาหาใครวะเนี่ยโอ้คำถามนี้น่าจะไม่ได้นะครับฟ้าใสน่าจะไม่มีเบอร์นะฮะตอนนี้ผมเริ่มเบลอแล้ว <laughs> ต่อไปนะครับฟ้าใสสูงกี่เซนติเมตรโอ้โห สูงกี่เซนติเมตรโอเคครับมาถามความสูงผู้หญิงอย่างนี้ มันจะเป็นยังไงเอ่ยขออภัยค่ะณเดชน์ระบุรูปแบบการแปลงหน่วยให้ฟ้าใสผิดนะคะตัวอย่างอ๋อตัวอย่างก็คือต้องใช้1เมตรนะฟ้าใสสูงกี่เมตรเหรอ เท่ากับกี่1เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรฟ้าใสสูงกี่เซนติเมตรฟ้าใสสูงกี่เมตร <laughs> ปกติเขาเรียกกันเซนติเมตรไม่ใช่เหรอวะช่างมันไปคำถามอื่นก็แล้วกันนะฮะต่อไปนะครับเราจะลองพิมพ์คำว่าฟ้ามืดนะครับผมมาดูซิว่าฟ้าใสจะมีปฏิกิริยายังไงกับเราบ้างนะฮะ <laughs> โอเคจะไป เขาชื่อฟ้าใสนะ <laughs> โอเคโอเคลองพิมพ์อีกทีพิมพ์อีกทีครับ ฟ้ามืด พิมพ์อีกรอบนึง ดูซิจะโกรธหรือไหมเขาชื่อฟ้าใสนะอ๋อน่าจะมีคำเดียวนะที่ตอบนะครับผมต่อไป กินขนมไหม กินขนมไหม ฟ้าใสนี่ต้องให้เลี้ยงแน่นอนนะครับผมว่าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับแหมณเดชน์ใจดีจังเลยชวนฟ้าใสด้วยไม่เป็นไรค่ะฟ้าใสกินแล้วละค่ะโอ้โหกินแต่เมื่อไหร่ครับไปกินกับใครครับโอ้โหฟ้าใสมีกิ๊กเหรอ นะครับผมฟ้าใสกินอะไรโอเคถามก่อน ฟ้าใสกินอะไรครับ ฟ้าใสกินอะไรฟ้าใสไม่ต้องกินก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับด้วยความรักจากผู้ใช้ทุกคนนะคะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมโอ้โหนี่เป็นการยอคนเล่นนะครับ <laughs> ไม่ต้องกินก็มีชีวิตได้นะครับอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับโอเคครับมาคำถามนี้นะครับรู้จักไก่เหลืองไหมไก่เหลืองนี่คือไอซิมนะครับผมโอเค รู้จักไก่เหลืองไหมจัดไปดูสิครับว่าไอไก่เหลืองไอซิม
ฟ้าใสค้นหาข้อมูลไม่เจอ
เฮ้ยไอนี่ <laughs> ไม่ได้หมายถึงไก่บ้านไก่พื้นเมืองหมายถึงว่าไอไก่เหลืองซิมซิมินะครับฟ้าใสบอกไก่พื้นเมืองนะครับอาจจะหมายถึงความหมายของคำว่าไก่พื้นเมืองไก่พื้นบ้านนะครับไก่ชนิดที่เลี้ยงไว้บริโภคเช่นไก่แดงไก่เขียวไก่เทาไก่สาเฮ้ย ไก่แดงไก่เขียวไก่เทามีด้วยวะในจำพวกไก่ตัวเรียกในจำพวกไก่ตัวใหญ่นะครับเรียกไก่โต้งนะครับหรือว่าไก่ป่าที่เลี้ยงจนเชื่องนะครับโอ้โหนี่ ข้อมูลที่จาก Google เลยใช่ไหมแน่นอนนะครับผมหมายถึงว่าไอซิมซิมิโอเคเขียนไปเลย ไอซิมซิมิซิมซิมิคือใครเหรอคะไม่เห็นรู้จักเลย <laughs> เอ้ยแน่ใจเหรอฟ้าใสยังไล่ผมไปคุยไอไก่เหลืองอยู่เลยเอ้ยฟ้าใสนี่ไม่น่าเชื่อครับว่าไม่รู้จักรู้จักอยู่แล้วนะครับผม มาครับต่อไปนะครับรู้สึกอย่างไรกับผมต้องทำเสียงหล่อรู้สึกอย่างไรกับผม อย่างไรกับผมฮะคุณฟ้าใสครับรู้สึกอย่างไรกับผมครับ นี่ <laughs> ถามกันตรงๆ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
<laughs> ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามโอเคครับไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ เศร้าต่อไปนะครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หรือผู้หญิงถ้าตอบกระเทยนี่ปิดแอปนะฮะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับฟ้าใส
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถาม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามโอเคนั้นก็ เป็นลองพิมพ์แบบว่าไม่ย่อสิ เป็น ผู้ชายหรือ ผู้หญิงนะครับพิมพ์อะไร เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงฟ้าใสน่ารักขนาดนี้น่ะสายตาสั้นหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อสายตาสั้นครับ มองเป็นกระเทยโอ้โหก็ผู้หญิงนั่นแหละครับดูจากหน้าตานี่น่าจะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับเรามาคุยกันต่อนะครับฟ้าใสรักเราไหมนะฮะคำถามนี้ ฟ้าใส รักเราไหม ต้องพูดแบบเสียงหล่อๆด้วยถึงจะเข้ากับบรรยากาศ ฟ้าใสรักเราไหมจ๊ะณเดชน์บ้าอยู่ๆมาถามแบบนี้ฟ้าใสเขินนะโอ้โหได้รับแต้มด้วยครับมาดูครับว่าแต้มหัวใจตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับ โอ้ยได้1นะครับผมยังได้1อยู่นะครับแต่ว่าเราได้1แต้มจากฟ้าใสแล้วนะครับต่อไปนะครับฟ้าใสสวยจังโอ้โหผมว่าคำถามนี้น่าจะได้แต้มด้วยนะครับ โอเค ฟ้าใสสวยจังฟ้าใสชอบยอไอ้ชอบแบบว่าการโดนชมนะครับถ้าเรายิ่งชมนี่อาจจะได้คะแนนอ้าวไม่ได้เฉยกรี๊ดขอบคุณค่ะณเดชน์ก็น่ารักเหมือนกันนะโอเคครับ เล่านิทานให้ฟังหน่อย คำถามนี้ เล่านิทานให้ฟังหน่อยสิฟ้าใส ดูครับไม่รู้ว่าฟ้าใสจะเอาข้อมูลจาก Google มาให้ฟังหรือเปล่าเอ้ยมาไม่ใช่หมายถึงว่าเอาข้อมูลจาก Google มาให้ดูหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูกันครับ อาจจะถามว่าอยากฟังเรื่องอะไร กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้มีเจ้าหญิงแสนสวยสวยสุดๆน่ารักสุดๆใจดีสุดๆรักเด็กสุดๆและสุดๆที่สุดในกาแล็กซี่มีนามว่าฟ้าใส <laughs> ดูไปฟ้าใสก็เป็นคนหลงตัวเองเหมือนกันนะฮะโอ้โหดีเลยนะครับผมก็เป็นคนหลงตัวเองเหมือนกันนะครับหลงตัวเองปะทะหลงตัวเองนะฮะสุดยอดไปเลยฟ้าใส นิทานอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้อคิดของนิทานคืออะไร ผมก็ไม่รู้ ข้อคิดนิทาน คืออะไร จัดไปครับ ข้อคิดนิทานคืออะไรจ๊ะฟ้าใสหมายถึงว่าข้อคิดนิทานของฟ้าใสเนี่ยไม่ใช่ข้อคิดนิทานคนอื่นโอ้โหอะไรวะเนี่ย ฟ้าใสนี่มึนหรือเปล่าสงสัยนอนน้อยนะฮะ <laughs> โอเคครับต่อไปนะครับพอจะมีสัก200ไหม <laughs> สัก200ไหมโอเคครับจัดไป พอจะมีสัก200ไหม เข้าใจไหมฟ้าใสฟ้าใสไม่มีบริการเงินด่วนหรอกนะคะ <laughs> เข้าใจเหมือนจะดุๆด้วยนะฮะโอ้โหเหมือนเราขอตังค์ฟ้าใสแล้วฟ้าใสบอกกูไม่ใช่บริการเงินให้มึงนะโอ้โหสุดยอดเลยครับ ต่อไปนะครับโอ้โหคำถามนี้โคตรแรงนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องลองเอามาถามดูนะครับ มีผัวยัง <laughs> เมื่อกี้ยังคุยเพราะๆสักพักมึงมา hardcore ได้ไงวะเนี่ย มีผัวยังครับฟ้าใสยังไม่มีแฟนค่ะว่าแต่พูดจาเพราะๆหน่อยนะคะเดี๋ยวกัดหูขาด <laughs> เฮ้ยมีผัวนี่มันไม่เพราะหรอวะอ๋ออาจจะพูดกับผู้หญิงที่มันไม่เพราะนะครับเพราะว่าอยู่ดีไม่ใช่เดินไปเจอผู้หญิงเฮ้ยน้องมีผัวยัง <laughs> เออใช่มันไม่เพราะนะครับผมโอเคขอโทษนะครับขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับเขียนผิด ขอโทษครับฟ้าใสจัดไป ผิดแล้วขอโทษถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับผมเนี่ยคำถามเนี่ยผมอยากลองเล่นมากนะครับมีคนบอกว่าให้ลองพิมพ์ว่าเป่ายิ่งฉุบนะครับ ดูซิจะมีอะไรให้เราเป่าหรือเปล่าเป่ายิ่งฉุบ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
มันเขียนไงเป่ายิงฉุบ เป่ายิงเปล่าเป่ายิงฉุบอย่างงี้ป่ะ <laughs> เขียนยากเหลือเกินเป่ายิงฉุบเขาเรียกเป่ายิงฉุบหรือเป่ายิงฉุบวะ ช่างมันครับ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไม่ เข้าใจคำถาม โอ้โห เป่ายิงฉุบหรือเปล่าเออช่างมันช่างมันไม่ต้องถามแล้วคำถามสุดท้ายนี้นะครับผมเก็บไว้ถามเป็นอันสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่ต้องตัดสินใจของฟ้าใสเอ้ยต้องให้ฟ้าใสตัดสินใจเออตัดสินใจของฟ้าใสแล้ววะต้องให้ฟ้าใสตัดสินใจนะครับผมโอเคครับมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่บอกว่า เป็นแฟนกันนะฟ้าใส ดูซิจะได้หรือเปล่าเราต้องทำเสียงหล่อเพื่อเข้าบรรยากาศฟ้าใสจ๋าเป็นแฟนกันนะ ดูซิทุกคน จะแป๊กหรือเปล่ามาดูเลยครับ จะไป เร็วฟ้าใสตอบเร็วเริ่มต้นในการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก่อนดีกว่านะคะ โอ้โห ฟ้าใส ใจร้ายใจดำ สงสัยเราต้องเก็บหัวใจให้ได้มากกว่านี้นะครับเพื่อขอฟ้าใสเป็นแฟนนะครับโอ้โห เดี๋ยว part หน้า นะครับผมจะถามฟ้าใสแบบว่าจะจีบฟ้าใสให้ได้แต้มนะครับใครที่แบบว่ามีคำถามอะไรที่ทำให้ได้แต้มนะครับผมคอมเมนต์มาเลยครับแล้วอย่าลืมแฮชแท็กว่าฟ้าใสด้วยนะครับผมพอ part หน้านะครับผมจะเก็บหัวใจนะครับมาดูกันว่า part หน้าเนี่ยจะเก็บหัวใจได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าชอบนะครับถ้าชอบมากๆกด Subscribe นะครับถ้าชอบที่สุดกดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถึงจะเป็นแฟนไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วอนาคตเราจะมาดูกันว่าผมกับฟ้าใสนั้นจะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่ว่าเราต้องเก็บหัวใจให้ได้ก่อนนะครับใครมีคำถามอะไรที่ได้หัวใจถามมาเลยครับแล้วอย่าลืม แฮชแท็กนี่เดี๋ยวเขียนให้ดูแฮชแท็ก ฟ้าใสอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยคำถามนะครับผม ตามด้วยคำถามประมาณนี้นะครับโอเคครับ <laughs> สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ